ดอกบักไงครับ อืมกำลังเกิด เห็ดผึ้งนกยูงงามๆครับ เห็ดผึ้งนกยูงนะครับ อีกสองดอกพี่น้อง สองสามดอกนะครับ ทุกนี้ยังดอกน้อยอยู่นะครับ ผึ้งนกยูงสองดอกครับ กลางป่าหญ้าพิษพี่น้อง เห็ดผึ้งนกยูงนะครับ ดอกงาม อีกดอกหนึ่งครับ ดอกนี้งามอยู่พี่น้องกำลังพอดีเลย อืมจูมีระโงกขาวพี่น้อง ระโงกขาวครับ เห็ดผึ้งแดงนะครับ ดอกเถาพี่น้อง ดอกน้อยๆพี่น้อง เห็ดผึ้งนกยูงมันขายน้อยๆครับ นี่พี่น้อง ดอกน้อย มันใหญ่ ยังมีดอกงามอยู่นะครับ สวัสดีครับผมพี่น้องนะครับ สวัสดีวันที่ สิบสอง สิงหานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พี่น้อง เอา กลับมาพอกันอีกแล้วนะครับมื้อนี้ เห็ดผึ้งนกยูงอีกคือเก่าพี่น้องอ๋อ เนี่ยมาจากน้อยแล้ว นี่ เห็ดระโงกบานด้วยพี่น้อง นะครับ กับได้เห็ดระโงกจูม อีกจูมหนึ่งด้วยพี่น้อง ระโงกขาวจุ่ม ไป ตามรุ่นตามเบื้องน้ำกันอีกคือเก่านะครับ ที่หมานบ่มื้อนี้ ที่เป็นจังใดนะครับ ลุยต่อครับพี่น้อง พ่อมองละดอกนะครับ ดอกนี้ดอกงามอยู่พี่น้อง นี่ครับ โอ้เถาหมดแล้ว เถาหมดเนี่ย ดำปืดพี่น้อง ผึ้งนกยูงนะครับ เอาดอกนี้ดอกงาม นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ เห็ดผึ้งแดงนะครับ มองหันแดดยังออกอยู่นะครับ แป๊บๆเดี๋ยวหมอกลงเลยพี่น้อง ไป ผึ้งนกยูงนะครับ เตี้ยพี่น้อง หมดเจาะ โอ้ยเลี้ยวพี่น้อง โอ้งามๆเลยสองดอก ขาใหญ่บ่ครับ ขายังใหญ่ อีกดอกหนึ่งครับ อืมกำลังเกิด เห็ดผึ้งนกยูงครับ โอ้ยังดอกน้อยอยู่พี่น้อง นี่น้อยโพดนะครับ สองดอกนะครับ หมูบ่ใหญ่อยู่นะ ดอกสองดอก ปาดเห็ดผึ้งนกยูงดอกใหญ่พี่น้อง บานปึ้งซึ่งอยู่เน่าบ่เนี่ย ดอกบักใหญ่ครับ ดอกหนึ่งครับ เน่าบ่นี่พี่น้อง ทรงนุ่มๆอยู่ บ่เน่านะครับ ดอกหนึ่งครับ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดผึ้งนกยุงดงนะครับ ผึ้งนกยุงดงนะครับ ผึ้งนกยุงดงครับ ขางามเลยพี่น้อง นี่ครับหัวเหลือง เห็ดผึ้งเหลืองครับ ดอกนี่งามพี่น้อง เห็ดผึ้งนกยุงนะครับ อืม ดอกเปื่อยแล้วพี่น้อง ติดดอกน้อยมาน้ำนะครับ เห็ดผึ้งเหลืองนะครับ เห็ดผึ้งนกยูงพี่น้อง โอ้ขาใหญ่แล้วครับ กำลังเป็นจีน้อยอยู่นะครับ พ้ออีกแล้วครับ ขาใหญ่นะครับ พ้ออีกแล้วดอกหนึงพี่น้อง โอ้ดอกนี้ก็ดอกงามเหมือนกัน เห็นบ่ อย่างงามเลยพี่น้อง นี่ครับ ดอกบานครับ มองแล้วดอกอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยดอกน้อย เตี้ยๆพี่น้องเดี๋ยวไม่ค่อยเห็น เน่านะครับ เบิ่งดอกนี้เด้อ ผึ้งนกยูง อีกดอกหนึ่งนะครับ เอาละครับผมพี่น้องนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเฮาอีกคือเก่าพี่น้อง มาเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้กัน เห็ดผึ้งนกยูงนะครับ เห็ดผึ้งเหลือง นกนกยุงดงพี่น้อง นะครับ สีออก เขียวๆ เหลืองๆนะครับ เห็ดหน้าขาว เอาพี่น้องนะครับคลิปนี้ก็บ่ค่อยมานปานใดนะครับแต่ว่าก็พอได้อยู่ได้กิน เอาได้แกงอยู่นะครับบ่มานปานใด เห็ดออกบ่เป็นหมู่ใหญ่นะครับ บางหม่องหม่องละดอกสองดอกนะครับแต่ว่าก็ยังออกอยู่ ดอกงาม ยังมีดอกงามอยู่พี่น้อง จีน้อยก็ยังมีอยู่นะครับ แต่ว่าแต่ว่าบ่เป็นหมู่นะครับหม่องละดอกสองดอกนี่ครับ แต่ก็มีให้เก็บเรื่อยอยู่ห่างๆนะครับ ย่างโดนๆเติบพ่อเทียพี่น้อง เอานะครับจะไหนกับคลิปนี้เอาไว้สำนีตะกอนพี่น้องนะครับ ฝากกดซับสไครบ์นะครับกดกระดิ่งไว้ให้คือเก่าพี่น้อง คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่นะครับสวัสดีครับ